ต้นสังกัดแถลงด่วนพ่อนางเอกดังถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกง คังมินคยอนออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับพ่อของเธอที่เพิ่งถูกจับกุมวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกหก เวกวัน เอนเตอร์เทนเมนต์ บอกกับ นิวส์ว่าคังมินคยอนต้องทนทุกข์ทรมานหลายครั้งเนื่องจากปัญหาทางการเงินของพ่อของเธอตั้งแต่เธอเดบิวต์ตอนอายุ สิบแปด ปี คังมินคยอนตัดการติดต่อกับพ่อของเธอหลังจากที่พ่อของเธอต้องทนทุกข์อย่างหนักและเธอก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับธุรกิจของพ่อเธอต้นสังกัดกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามเธอได้ชดใช้หนี้ของพ่อของเธอเพื่อเติมเต็มความรับผิดชอบทางศีลธรรมของเธอต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อคังมินคยอนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจใดๆของพ่อเธอกิจกรรมของเธอในฐานะคนดังและในฐานะตัวแทนของบริษัทของเธออาวิมูอาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจใดๆของพ่อของเธอคังมินคยองไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดนี้เช่นกันนอกจากนี้ต้นสังกัดเตือนว่าในอนาคตเราจะจัดการกับปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นจากการชักชวนและการใช้ชื่อของคังมินคยอนอย่างแน่นอนเหตุผลที่คังมินคยอนเปิดเผยข้อเท็จจริงดังกล่าวก็เพื่อปกป้องไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออีกหลายคนกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์และขออภัยในความไม่สะดวกตามรายงานของ เอส บี เอส News พ่อและพี่ชายของคังมินคยอนถูกนักลงทุน สิบเก้า คนฟ้องร้องเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์และพ่อของเธอถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงนักลงทุนมูจิริพาจูคยองกีโดซึ่งเป็นของพ่อและพี่ชายของคิมมินคยองผ่านทางมิสเตอร์อาผู้อำนวยการสถาบันประมูลที่ปูซานพวกเขาลงทุนเชื่อว่าสัญญาการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระหว่างนายพี่ชายของเอและคังมินคยอนที่กล่าวว่าที่ดินตามสัญญาจะได้รับการพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยภายในสองปีหากไม่เป็นเช่นนั้นนักลงทุนจะได้รับเงินคืนสองเท่าของเงินลงทุนหลักในการพัฒนาที่ดินอย่างไรก็ตามพวกเขาประสบปัญหาสูญเสียทางการเงินหลังจากที่สัญญาไม่ถูกระงับมีรายงานว่าพ่อของคังมินคยอนฟ้องนักลงทุนในข้อหาหมิ่นประมาทเช่นกัน